เอามาต่อ EP 2 กันพี่น้อง โทรศัพท์ตัดไป ต่อ EP 2 กันเลย ยามบ่วงหนู เดี๋ยวบ่าวมีสิหางนำสองหลังนี่ คือมันมีสามหลัง แต่ว่าหนูมีแน่นอน สิตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง เนี่ย ทางมันแล่น จั่งว่าเป็นสงสัยอยู่นี่พี่น้องผม อิหยังวะ มันแล่นไปไส มันสอดไปไส เฮาบ่ฮู้พี่น้อง บ่วงก็หลงเด้บาด มีสามหลัง แต่บ่าวมีสิยามเบิดแล้วเด้อครับเด้อ สองจุดนั้นยามเบิดแล้วบ่ถืก บาดบ่าวมีมายามจุดสุดท้ายนี่ มีตัวล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไป ขึ้นไปพี่น้องบาดนี้ เอาแต่มันสิแล่นแล้ววะ บัดเทื่อฟลุกไป บัดเทื่อฟลุกไปอยู่ เฮ็ดโตดโปดอยู่เหง้าตาลได้ยิงเด้ หนูพี่น้อง หนู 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 ประเด็นสำคัญคือสิได้ยิงบ่ แล่นขึ้นไป แล่นขึ้นไปนี่พี่น้อง บ่สูน หลังแรก หลังที่สอง ขนาดจ่อป่องออกไปบ่สูน เดี๋ยว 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 หนูตัวนี้ แล่นคลองใดแน่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งทีเด็ดครับ พู้นฮอยมันเล่น ฮอยมันเล่นหญ้าพี่น้อง พู้นน่ะ มันบ่ไปเข้าบ่วงเฮา ใส่ละหลังที่สามข่อย เอา โอ้ นี่พี่น้อง พานบ่วง พานบ่วง พานบ่วงซื่อๆ พี่น้อง เจ็บเด้ หนูแนว มันสิแล่นเข้าไส สำคัญคือมันสิแล่นเข้าไส คล้องมาจังซี่ โอ้ แล่นลงนี่บ่ เอ้า ดักมั่ว แล่นลงนี่ก็ดักนี่เท่านั้นแหล้ว นี่พี่น้องผม เอา ว่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา ไปพี่น้อง เอาตะขาดมันสิตายเป็นแล้วเว้ย โพดไป ย่างไล่พร้อมเลย มันคือว่าตำเขี้ยวทั่วบึมบัมบึมบัมไปพี่น้อง โอ้ หนูตัวนี้แฮะ ไป บ่าวมียามแล้วเด้อครับเด้อ แถวนี้ ยามแล้วเรียบร้อย มันเป็น EP 2 นี่มันตัดไป มันเข้านี่คือเก่านั่นแหละ นี่ กัดเหง้ามันอยู่นี่ นี่ปลายมัน แล้วก็เดี๋ยวมันก็เข้าพุ้นพี่น้อง นี่มันปักบ่ได้ ส่วนโพนกระเดาเฮากะไปเช็คแล้วล่ะ ไป พาไปเบิ่งทีเด็ด ตาแดงใส่เด็ดเบ็ดไว้หลังหนึ่งถืกเสยพี่น้อง นี่ สุดท้ายแล้วก็มีแนวได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิใส่หลังเดียวนี่ล่ะ บ่าวมีว่า นี่พี่น้อง นี่ ถืกเสยนี่เงีย ถืกเสยเด้อครับเด้อ เอา จังเบิดเสียกเพิ่น ฮะ ถืกปลาค่อตัวหนึ่ง อ้าว นี่พี่น้อง โอ้ มันเสียบเข้าหมอกตาผู้ดีใหญ่แดง ครับผม พี่น้อง เสียบจุดนี้นี่ออกยาก ดิ้นยาก ถืกปลาค่อเพิ่นพี่น้อง หลังเดียวดิพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่าวมีก็สิได้เจียหนูแล้วก็สิได้กลับเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พอดีต้มป่นพี่น้องผม ใส่หลังเดียวนี่บ่ครับ โอ้ย หลังเดียวถืก อ๋อ ครับ นี่บ่าวมีข้องใจหมายนี่พี่น้อง นี่ มันมาขวดคู่มื้อฝั่งนี่ แต่ว่ามันมุ่นหนี ประเด็นสำคัญคือ พอมันมุ่นหนี นี่ เฮาก็ห่างบ่ได้ นั่น หม่องกินมัน เฮาก็ขวด มื้อนี้ก็ขวดนั่น นะครับ มื้อนี้ก็ขวด หาป่องบ่ได้ คันหาคลองได้บ่มีปัญหาเลย หนูตัวนี้ ตายคอเลาะ เบิ่งก่อน มีบ่คลอง เนี่ย มันบ่ชัดเจน มันบ่มีคลองพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮาห่างบ่ได้ นี่ครับ ไป บ่มีปัญหา อันนี้เฮาก็บ่มี เงานั่นบ่ทันเข้า เดี๋ยวมันก็แล่นกลับมาเข้าเงานี่ บ่วงยังดีๆ อยู่ บ่วงยังดีๆ อยู่ เดี๋ยวมันก็กลับมากัดเงานี่พี่น้อง เพราะว่ามันดีเงานี่ เอา ลุ้นกัน ไปพี่น้องผม เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม กะบ่าวมีสิได้เอาเบ็ดไปใส่เหยื่อปลาหมึกให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อยู่ทางนาคำ ด้วยเบ็ดหมานของเฮานี่แหละพี่น้อง ย่างจักหลังลืมให้ยายแดงยักขาดกระซ่างตัวครับ ใส่จัก 20 30 หลังพอเต็มที่ นี่ เบ็ดเฮา แล้วก็ผลบอนเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ผลบอน ศึกแดงเดือดระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลพี่น้องผม เบิ่งให้จบคลิปเด้อครับเด้อ เป็นแมนยูที่ชนะไป 2 ประตูต่อ 1 พี่น้องผม ได้ประตูจากมาคัส แรชฟอร์ด ผู้ใดอีกลูกหนึ่ง ซานโช ซึ่งเป็นตัวรุกที่เด็ดของแมนยูเนาะครับเนาะ แล้วก็ลิเวอร์พูลมาได้คืนนาทีที่ 81 ลูกหนึ่งจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ กะเว้าสารภาพตามตรงครับ เด็กหงส์อย่าว่าบ่าวมีเด้อ สู้บ่ได้ เทิงแท็กติก ความมุ่งมั่น แล้วก็เกมเพรสซิ่ง เอาไปอยู่แมนยูเบิดเลย จากที่ลิเวอร์พูลต้องเล่นแบบนั้น แมนยูเอาไปเล่นเบิด แล้วก็ชนะแบบหมดจด เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทำใจนะครับ แฟนลิเวอร์พูล ยอมรับแมนยู แล้วก็ลิเวอร์พูลหนีตกชั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแค่ 2 คะแนนใน 3 นัดเนาะพี่น้อง ปีนี้หนีลุ้นตกชั้นพี่น้อง ลิเวอร์พูลเสียใจนำเด้อครับเด้อ ส่วนแมนยูกะนับ 3 แต้มแล้ว ก็หวังว่าสิไปข้างหน้าเรื่อยๆ พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ